อุ้ยเฮ้ย เกือบ โอ้โหปิว โลสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Sword Art Online Fatal Bullet อันนี้น่าจะเป็นบอสตัวที่ห้าถ้าจำไม่ผิด บอสตัวที่ห้านะครับวันนี้ เอาไปคุยแหละ เดี๋ยวจะตัดช่วงคุยๆออกไป รอสู้เดียวพอ เอ่อ go to lighthouse ที่ไหนฟะ ไอ้เดี๋ยวนะ lighthouse ที่ Solitary Sand เพื่อปลดปล่อยอะไรสักอย่าง ช่างแม่งวิ่งก่อน ไปที่บ้านพักอะไรสักอย่างนั่นแหละ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน อยู่ในนี้ถ้าจำไม่ผิด เนี่ย Solitary Sand อะไรสักอย่างมา วันนี้ได้ sniper มาใหม่ sniper ถ้าเป็นในเคาน์เตอร์ก็น่าจะเป็นประมาณ สี่แปด สี่เก้า เอ้ย สี่อะไรวะ สี่เจ็ด สี่แปด ของปืนตำรวจอะจำไม่ผิด ปืนไรเฟิลที่ยิงรัวๆได้ ไหนดูแผนที่สิ แม่งมีสองที่เลยเว้ย ไม่ได้มีที่เดียว นี่ดูไรเฟิลอันใหม่ ใช่วะ นี่มันยิงรัวๆได้แบบในเคาน์เตอร์เลย วิ่งครับวิ่ง
見つけた。手を貸して。
ตุ้มตุ้มไรเฟิลไรเฟิลเขาใช้กันแบบนี้ครับ นี่วิ่งยิงแม่งเลย ยิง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 
最高です。おしまい。
นี่ไรเฟิลเขาใช้กันอย่างนี้
すごい最高です。
ยิงแบบไม่ต้องอืม
うんうん。弱ってるわよ。
เออเออโอ้ยเล็งยากเล็งนี้แหละ ยิงมดปลวกข้างบนก่อน ยิง ยิง โอ้ย
弱ってるわよ。
ไรเฟิล
遅い遅い。最高です。
นี่เฮ้ย
私
ชืบชาร์จแล้วก็
ありがとう。
โอ้โห
ありがとう。
แม่งเลงยากจริง
弱ってるわよ。
อ่ะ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  โอ้ย กูสอยข้างบนแทนก็ได้ว่าเออ เหี้ยเลงยากชิบหาย นี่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 ปืนไรเฟิลยิงอัดแม่ง ยิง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 
敵スナイパー注意。
เออเออโอ้โหสองนัด
すごいのです。
เฮ้ยไหนละ อืมเออเออ
終わった。
โอ้โหถึกบรรลัยเลย
なかなかいいアイテムね。
ขึ้นไปดูบนหน่อยดิ
おめでとう。
เฮ้ยทำไมขึ้นไม่ได้วะ ฮึบปึ๊บ มันมีอะไรข้างบนไหม ต้องมีดิโอ้โหลึกลับขนาดนี้ไม่มีอะไรได้ไง
敵スナイパー注意。
อืม อืมอืม ยิงจ่อแม่ง
え、
เฮ้ย เออ เดส เดสมอเล่ เดสมอเล่ ไม่มีอะไรจริงเด
敵スナイパー、注意、手を貸して。
เฮ้ยขึ้นไม่ได้วะ ปึ๊บ ใครซูมกลมบังอาจ นี่อ่ะ นี่แน่ นี่นะ นี่แน่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเหี้ยจะอีกแล้ว อีกแล้ว เผลอแม่งไม่ได้เลยนะฮะ ฮะ ฮะ
弱ってるわよ。今が
ฮะ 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 ฮะ
任せて
headshot
よし、次。
headshot
終わった。
ยิงยากยิงเย็น
手を貸して。
เอ้ย ออกไปข้างนอกก่อน
助かった。ありがとう。
รู้สึกเราจะอยู่แถวนี้นานไปแล้ว วิ่งออกดีกว่า เฮ้ย ไม่ใช่ ต้องหันหน้าด้านนี้ปะโอเค ด้านนี้
弱ってるわよ。
ชึบ ชึบ อืม ต้องไปดูลำนี้อีกทีนะ เอ้ย แรงไปแล้ว เพื่อนไปไหนหมด เอ้ย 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 อย่าเพิ่ง
敵スナイパー、注意。
โอ้โห
手を貸して。
เชี่ย เดี๋ยว
遅い遅い。すごいのです。アファシス、
ปืนสั้นเลย ปืนสั้นมาเลย ถ้าจะยิงโหดขนาดนี้
ありがとう。素晴らしいです。
ปืนสั้นแม่งโหดจริงอะไรจริง
ありがとう。アファシス、
โอ้โหเพื่อนอีก
ありがとう。
อะไรเต็มไปหมด อะไรเต็มไปหมด อย่าพึ่ง อื้อหือ
手を貸して。
โอ้ย ให้กู
ヘイトが集まってきてる。
ได้ตั้งหลักก่อนนิดนึง มึงบ้าไปแล้ว ชักแม็ก
いいじゃない。
ยิง
手を貸して。
อย่านั่งดิ เฮ้ย ยืน เฮ้ย อย่านะ ยืน
アファシス、助かった。ありがとう。
โอ้ย เกลียดตอนนั้นมัน มันจะกิ้งยิงแล้วมันจะนั่งให้เอง
よし、次。弱ってるわよ。今がチャンス。
ทำไมยิงไม่ขึ้น ขึ้น เออ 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 แม่งก็ยิงลอดรูไม่ได้เหรอวะ
注意。
ฮะ
決まった。
ยิงลอดรูไม่ได้เหรอวะ ฮะ อืม อืม อืม
すごいじゃない。クレハ、
สู้ในนี้แม่งมึน
なかなかでしょ。あー、それ。スナイパーよ、注意。
เออน่ามีกล่องจริงด้วย
アファシス、ええ。
โอเคนะครับ โอเคนะครับ อะไรมึงเนี่ย ฮะ ไปไหนละ
弱ってるわよ。
วิ่งไปเลยดีกว่า เสียเวลา ไปแล้ว
弱ってるわよ。
เหี้ยแม่ง
すごいのです。
หืม มาจากไหนอีกวะ อืม มึงเอาระเบิดไปแดก โอ้ย ไอ้สัส อันนี้ระเบิดอะไรวะ เฟี้ยงเข้าไป ระเบิดไฟ กับระเบิดอะไรสักอย่าง แม่งเมื่อกี้ไม่โดนเหรอวะ นี่นะ
いいじゃない。
อ๋อ นี่ไงกระสุนไฟ ยิง เผา
フリーヒット。
นี่นะ เผา ไม่ ไม่ ไม่ดีครับเผาขนาดนี้ ระเบิดไปซะ โอ้โห เรามาผิดทางหรือเปล่าเนี่ยอีกแล้ว สงสัยแหละ ด้วยความสงสัยนั่นเนี่ยเห็นกล่องอย่างเงี้ย ตุ่ม เฮ้ยแม่งเอ้ย รู้ตัว เออ วิ่งไปเอาของกันดีกว่า
トレジャーボックスがあるぜ。
แน่อย่ามาแอบไม่ชอบ วิ่งไปเลย ทำไมยิงไม่ถึง ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บแม่งเอ้ยกูวิ่งไปเองก็ได้วะ อืมอืมอืม
アバシス、助かった。
เออเออเออ
ありがとう。おしまい。すごいのです。
โอ้ยทำไมมันขึ้นยากจังวะ อ๋อ
弱ってるわよ。
อืม
今がチャンス。
ปึ๊บโอ้โหเขาจะขึ้นมาได้
これでおしまい。
โอ้ยแม่งเอ้ยวิ่งมัวตลอด ทางไหนวะทางนี้ ไอ้ลูกน้องคนนี้มันทำให้เราเขว ในหลุมนี้
無事に到着したな。
โอ้โหอนาคอนด้า เปิดเดิมได้ระเบิดแม่งเลยเออเอาไปแดกเอาไปแดกสองลูก
こね。
ให้กูสู้จริงนี่
クレハ、わ
ยิงยิง
ーい。うーん。
ว่ามันไม่ธรรมดาแน่เลย ลงไปนี่อันตรายวะ
どうしましょう。
ไส้เดือน อืมอืม
最高です。
อืมไส้เดือนไส้เดือนยิงเข้าไป
ありがとう。弱ってるわよ。今がチャンス。フリーヒット。
ลงไปกูจะรอดไหมเนี่ย
決まった。すごいのです。
ยิงหางไส้เดือนก่อน ไม่มีจุดอ่อนเหรอวะ เออ
応援してますよ。
เอาหายวะ กูต้องลงไปไปบวกกับมันไหมเนี่ย โอ้ยปืนสั้นเถอะ ถ้าจะยิงขนาดนี้ เออเออ
弱ってるわよ。今がチャンス。
เมื่อกี้บอสแม่งมีเลือดหลายหลอดมาก
任せてよ。
เข้าไปจะรอดไหม
弱ってるわよ。今が
เอาปืนมาผิดหรือเปล่า
おしまい。すごいすご
เอาปืนไฟมาเผามันดีกว่า
い。やるよ。回復します。
ต้องลงไปใช่ไหม จะลงไปดีไหมอะ <laughs> น่ากลัวชิบหาย ลงไปกูจะรอดไหมเนี่ย อ่ะลงก็ลง มา เผากันเลย
してます。当然
หืมนี่เผาหางหนอน
弱ってるわよ。よし、次。
มาแล้วโอ้ นาคอนด้า ไม่ลงไม่ไม่มาจริงด้วย
行って。
โอ้ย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 เผา
フリーヒット。
ยิง โอ้ เร็วสามห้า แม่งเสี่ยงมากเลยลงมาเนี่ย โอ้ยเฮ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 ้ย
弱ってるわよ。
โอ้
今がチャンス。
ไอ้เหี้ยไส้เดือน
弱ってる。
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอย่านั่งดิไอ้สัตว์เอ้ยวิ่งก่อน
行って。
ไปไหนละอุ้ยเฮ้ยหืมเกือบโอ้โหปิว เชี่ยน่ากลัวยังไงนี่เนี่ยเอาไปแดก ยิง โอ้ยโอ้ยหนอนไฟไหม้ไฟไหม้สัตว์ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยไส้บิเริ่มปล่อยพิษว่ะ โอ้แม่ง อืมเออเฮ้ย มันปล่อยพิษอะ ยิงไฟใส่นี่โอ้โหกระจอยร้อย โอ้ยแม่งเดี๋ยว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  ชาร์จ ยิงโอ้โหแม่งถึกว่ะ มันถึกหรือว่าเราใช้ปืนสั้นสู้นะวะเนี่ย อืมถอยกันเลย อืม ยิงไฟใส่ ปึ๊บปึ๊บชาร์จยิงไฟยิงไฟอัดหน้าเหมือนจะแพ้ไฟนะ ยิงต่อไปเรื่อยๆ แม่งโคตรน่ากลัว เออเออ ทำไมปืนสั้นไม่แสดงอภินิหารในวันนี้ วิ่งก่อนวิ่งก่อน ชาร์จไปไหนละยิงไฟอัดหน้า นี่ นี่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 ชาร์จ ยิง ยิงเข้าคอก็ไม่ใช่ว่ะ จุดอ่อนอยู่ไหนวะ เฮ้ยล่วงอ่ะล่วง ล่วงเหรอวะไม่ล่วงนี่ว่ะนึกว่าล่วง หาจุดอ่อนไม่เจอ เสาะท้องอ่ะไม่ใช่ หาปืนไฟ อัด ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย วิ่งก่อน อะไรวะนั่นอะไรวะโอ้ย เอ้ย ไม่มีจุดอ่อนจริงๆเฮ้ยมาแล้วมาแล้วฮึบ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 เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่า หาปืนไฟยิงเอาไม่ใช่เหรอเฮ้ยอยู่นู่นโหยผิดตัว อีกหลอดเดียว ตายดิตายดิเฮ้ยตายให้ที เฮ้ยแม่งมาทางนี้ โอ้ยเหี้ยโดนตบ โอ้โหโอ้โห เชี่ยไม่ มึงบ้าไปแล้วเอ้ยยืนก่อน โอ้โห ชาร์จ ไปไหนละ โอ้ เอ ไอ เราปิว นี่แน่นี่แน่ไฟไหม้ไฟไหม้ ไฟไหม้ไฟไหม้ ชาร์จ ยิง ชาร์จยิงหกร้อยเองอะเฮ้ยทำไมวันนี้ปืนสั้นมันยิงเราจังวะ <laughs> ปืนสั้นแสดงอภินิหารแค่วันเดียวเหรอวะ ชาร์จปืนไฟยิงอัด นี่แน่ headshot ตายยังวะ เฮ้ย เฮ้ยยังวะเฮ้ยตายยังวะ ตายแล้วดิ เหลือแต่ลูกกระจอก ชาร์จปืนไฟ ยิง เหลือแต่หางง่อยๆ ฆ่ามัน ยิง ยิงเข้าไป
弱ってるわよ。今がチャンス。
ชึบ ยิงเข้าไป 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 เออ เหลือไม่กี่ตัว
やるわね。クレハ、ありがとうです。
โอ๊ย ตายดิ
最高です。レイちゃん、行くわよ。
โอ้โห
やるわよ。
จบเลยใช่ไหม โคตรเหนื่อย แล้วไงต่อ มันมีรูปปั้นอะไรแถวนี้อยู่ เอ้า ไม่ใช่จุดนี้เหรอวะ โอ้เย็ดแค่
応援してますよ。
นู่นเลยครับ จุดล่างนู่นเลยครับ วิ่งไปเลยครับ ไหวไหมเนี่ย ทางไหนวะ โอเค อืม
見つけた。
โอ้โห
やるよ。
เยอะแชะ
ヘイトが集まってきてる。
นี่นะยิงไฟอัดก่อนเลย
ブレイズよ、畳みかけて。
ไฟไหม้ ไฟไหม้
クリーンヒット。
นี่นะ ล่วง
すごいすごい。当然おしまい。当然
ล่วง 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 สอย สอย สอยตัวแม่มันก่อน
行って。
ไหนวะ ไปไหนละ เออ เกะกะ
弱ってるわよ。
อ้าว มีคนสอยตัวแม่ให้ละ โอ้ แมงป่องจะเยอะไปไหน
投げる。
เคลี้ยง
嬉しいのです。
เคลี้ยง
ありがとう。
ต้ม
素晴らしいです。任せてよ。
ไรเฟิลยิง
弱ってるわよ。今が
ไรเฟิลยิง
その程度。
ไรเฟิลมันก็ ไม่รู้ว่าใช้ยังไงวะ
よし、次。
ทำไมมันดำวะ มันเบากว่าปืนสั้นวะ ถูกทางใช่ไหมเนี่ย โอเค
やるよ。
ใช้กระสุนไรเฟิลหนักไว้ ตุ้ม
わよ。
ไม่แหลก
到着。
นี่โดน headshot มึงโดนแปดร้อยเหรอวะ นี่ไรเฟิลนะเว้ย ไรเฟิลมึงได้แค่นี้เองเหรอ
おしまい。
โอ้เออ เออ เออ แม่งเอ้ย
すごいじゃない。クレハ、ええ、決まった。
เออเออ เออเออ
弱ってるわよ。
เออ
今がチャンス。
やるな。
ปึ๊บ ตุ่ม ตุ่ม
すごいのです。終わった。
headshot เฮ้ย ตรงนั้นมีอะไรตกอยู่ โอเค ถึงแล้วใช่ไหม อย่าบอกว่านี่คือ dungeon โอ้โห โคตรไกลอะ สงสัยต้องแบ่งเป็นสอง part แล้วเนี่ย